สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย วันนี้นักเรียนอยู่กับ Teacher อาร์มคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร ติดตามไปพร้อมกับครูอาร์มกันเลยครับ
สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ เรายังคงอยู่กันในเรื่องของคำวิเศษณ์ วันนี้ Teacher Arm จะมาอธิบายคำวิเศษณ์กันต่อในตอนที่ 2 นะครับ ก่อนอื่นนักเรียนมาทบทวนความหมายของคำวิเศษณ์กันก่อนนะครับ คำวิเศษณ์คือคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือขยายคำวิเศษณ์ด้วยกันก็ได้ เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนและละเอียดมากขึ้นนั่นเองครับ นักเรียนยังจำกันได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วครูอาร์มได้สอนชนิดของคำวิเศษณ์กันไป ห้า ชนิด เริ่มกันตั้งแต่ลักษณะวิเศษณ์ก็คือคำวิเศษณ์ที่บอกลักษณะต่างๆใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นบอกสันฐาน เช่นกลมแบน บอกกลิ่นนะครับ หอมเหม็น บอกรส เช่นคำว่าเปรี้ยวหวาน หรือบอกความรู้สึก เช่นคำว่าร้อนเย็นนะครับ นอกจากนี้ครูยังได้พูดถึงเรื่องของกาลวิเศษณ์ก็คือคำวิเศษณ์ที่บอกเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าสายบ่ายเย็นนะครับ ยกตัวอย่างประโยค เขามาโรงเรียนสายบ่ายนี้มีเรียนนะครับ สถานวิเศษณ์ก็คือคำวิเศษณ์ที่ใช้บอกสถานที่นะครับ ประมาณวิเศษณ์ก็คือคำวิเศษณ์ที่ทำหน้าที่อะไรลูก บอกจำนวนหรือปริมาณนะครับ แล้วก็นิยมวิเศษณ์ก็คือคำวิเศษณ์ที่บอกความชี้เฉพาะนะครับ ยกตัวอย่างประโยค บ้านนั้นไม่มีคนอยู่นะครับ นั้นจะต้องอยู่หลังคำนามคือคำว่าบ้านนะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกสี่ชนิดหลักๆที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้กันนะครับ ก็คือ อนิยมวิเศษณ์ ปริชาวิเศษณ์นะครับ ประติญญาวิเศษณ์และ ปฏิเสธวิเศษณ์ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนเรียนรู้ไปพร้อมกับ Teacher Arm กันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ อนิยมวิเศษณ์นะครับ ใช้บอกความไม่ชี้เฉพาะ ก็จะมีคำต่อไปนี้ครับ ใด อะไร ไหน อื่น เช่นไร ใคร สำหรับการใช้อนิยมวิเศษณ์นะครับ นักเรียนจำไว้เลยว่าจะต้องอยู่หลังคำนามหรือสรรพนามเท่านั้น เรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมความเข้าใจกันนะครับ คนไหนจะนอนก่อนก็ได้ นักเรียนลองช่วยกันคิดสิครับว่าอนิยมวิเศษคือคำว่าอะไร คำว่า ไหน นะครับ ซึ่งขยายคำว่าคนบอกความไม่ชี้เฉพาะนะครับ เธอจะมาเวลาใดก็ได้ คำว่าใดนะครับ เป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ คนอื่นๆกลับกันหมดแล้ว ก็คือคำว่าอื่นๆนะครับ ขนมอะไรเธอก็ชอบกิน คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะคือคำว่าอะไรนะครับ เป็นคำขยาย ขยายนามเห็นไหมครับ จะอยู่หลังคำนามคืออยู่หลังคำว่าขนม เธอจะนั่งเก้าอี้ตัวไหนก็ได้เห็นไหมครับ เด็กๆจะอ่านหนังสือเรื่องอะไรก็ได้สำหรับชนิดของคำวิเศษชนิดต่อไปนะครับ ก็คือปริชาวิเศษ คือคำวิเศษแสดงคำถามหรือแสดงความสงสัย คำที่แสดงถึงคำถามก็จะมีคำว่าอะไร ไหน ใคร ทำไม เท่าไร อย่างไรนะครับ ซึ่งจะต้องอยู่หลังคำนามหรือสรรพนามนะครับ นักเรียนห้ามจำสับสนกับปริชาสรรพนามนะถ้าปริชาสรรพนามเป็นสรรพนามที่ใช้ถามที่ใช้แทนนามนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ คำวิเศษที่แสดงคำถามคือคำว่าเท่าไหร่นะครับ เราจะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรนะครับ นักเรียนดูคำที่ครูขีดเส้นใต้นะ แสดงให้เห็นถึงปริชาวิเศษเธอชอบอ่านหนังสืออะไร คุณชอบดนตรีประเภทใด คำว่าใดก็คือคำวิเศษที่แสดงคำถามนะครับ เธอซื้อแกงอะไรมา เรากำลังเรียนวิชาอะไรนะครับ นักเรียนห้ามจำสับสนระหว่างปริชาวิเศษกับปริชาสรรพนามนะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องของคำสรรพนามได้นะครับ ปฏิญญาวิเศษนะครับ ก็คือใช้แสดงการขานรับ เช่น ค่ะ ครับ ขอรับนะครับ นักเรียนนะครับ อย่าใช้คำว่าค่ะ หรือคำว่าคะเนี่ยผิดนะครับ ถ้าเป็นคำว่าค่ะที่เป็นไม้เอกนะครับ จะใช้กับประโยคตอบรับหรือตอบคำถามนะครับ เช่น ยังไม่ทำการบ้านเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นคะนะครับ ที่เป็นเสียงตรีเนี่ย ที่ไม่มีไม้เอกเนี่ยนะครับ ก็จะใช้กับประโยคคำถาม ยกตัวอย่างประโยคเช่น ทำการบ้านหรือยังคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่แสดงการขานรับนะครับ คุณครูขาสวัสดีค่ะนะคะคำที่ขีดเส้นใต้นักเรียนลองสังเกตนะ คุณคะ รถยางแตกค่ะ อาจารย์ครับผมขอลาหยุดหนึ่งวัน ชนิดของคำวิเศษชนิดสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือปฏิเสธวิเศษนะครับ เป็นคำวิเศษที่บอกความปฏิเสธนะครับ ก็จะมีคำเด่นๆเลยคือคำว่าไม่ มิใช่ มิได้นะ ถ้าเจอคำเหล่านี้ตอบได้เลยว่าพวกนี้คือคำวิเศษที่บอกความปฏิเสธ ยกตัวอย่างประโยคนะครับ เด็กๆไม่ชอบกินผัก คำวิเศษที่แสดงความปฏิเสธหรือไม่ยอมรับก็คือคำว่าไม่นะครับ เขามิได้มาคนเดียวก็คือคำว่ามิได้ เงินทองมิใช่ของหาง่ายนะครับ คำที่ บอกความปฏิเสธคือคำว่ามิใช่นั่นเอง ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับ ครูอาร์มมีกิจกรรมคำนี้วิเศษจริงมาให้นักเรียนได้ฝึกฝนทบทวนบทเรียนเรื่องคำวิเศษนะครับ โดยในแต่ละข้อนะครับจะมีคำวิเศษในประโยคหนึ่งคำ เรามาช่วยกันดีกว่าว่าในแต่ละข้อมีคำวิเศษว่าอะไร และคำวิเศษนั้นคือคำวิเศษชนิดใดนะครับ เรามาเริ่มที่ประโยคที่หนึ่ง ดอกไม้ส่งกลิ่นหอม คำวิเศษคือคำว่าอะไรครับนักเรียน คำว่าหอม หอมคือคำลักษณะวิเศษที่บอกเกี่ยวกับกลิ่นของ ดอกไม้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สอง เขาย้ายบ้านไปอยู่ทางใต้ คำวิเศษคือคำว่าอะไรครับนักเรียนช่วยกันหาหน่อย คำว่า คำว่าใต้นะครับ ซึ่งคำว่าใต้ก็คือสถานวิเศษนะครับ เป็นคำวิเศษบอกสถานที่ ข้อสาม เขามาโรงเรียนสายทุกวันนะครับ ข้อนี้ง่ายเลยคือคำว่าสายนะครับ สายคือคำวิเศษชนิดใดครับ สายคือกาลวิเศษบอกเวลานะครับ ข้อสี่ เป็นคนเช่นไรฉันก็ไม่รังเกียจนะครับ คำวิเศษคือคำว่า คำว่าเช่นไรนะครับนะ เช่นไรคืออนิยมวิเศษนะครับ ก็คือคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะนะครับ บ้านนั้นไม่มีคนอยู่ นะครับ บ้านนั้นไม่มีคนอยู่เห็นไหมครับ นั้นตามหลังคำนามคือตามหลังคำว่าบ้านเป็นคำขยายนะครับ ก็คือเป็น นิยมวิเศษนะครับ คำว่านั้นอย่าลืมนะครับ คำว่านั้นถ้าอยู่หลังคำนามนะครับ คือคำขยาย จะเป็นคำนิยมวิเศษนั่นเองนะครับ สำหรับการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะครับครูอาร์มมีข่าวดีมาให้นักเรียนด้วย วันนี้ครูอาร์มไม่มีการบ้านนะครับ แต่ครูอาร์มขอเฉลยแบบฝึกหัดครั้งที่ผ่านมาในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ให้นักเรียนนำการบ้านที่นักเรียนทำขึ้นมาตรวจเช็คนะครับว่า ถูกหรือผิดอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานตอนเย็นฉันปั่นจักรยานไปซื้อของที่ตลาดให้แม่ ทางไปตลาดต้องผ่านวัด ฉันรีบปั่นจักรยานด้วยความเร็ว เพราะกลัวจะมืดก่อนนะครับ คำว่าเย็นแล้วก็คำว่าเร็วเนี่ยเป็นคำวิเศษทั้งนั้นเลยนะ อย่าลืมนักเรียนจะต้องหาคำวิเศษมาเติมให้ถูกต้องนะครับ เมื่อวานตอนเย็นทำไมต้องใส่คำว่าเย็นลูก เพราะว่าในบรรทัดที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเด็กคนนี้ขับไปซื้อของถูกไหม เพราะกลัวจะมืดก่อน แสดงว่า ก่อนที่จะมืดน่าจะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ ใครที่ตอบตอนเช้ามาก็ ความหมายก็จะไม่ได้ตามบริบทก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ อ่าเรามาอ่านกันต่อ พอไปถึงตลาดนะครับ ก็รีบ ตรงไปที่แม่ค้าประจำซึ่งเป็นคุณป้าที่พูดเพราะนะครับ และขายของไม่แพง อาจจะเป็นพูดดีก็ได้นะ ฉันเลือกซื้อไก่ที่ตัวใหญ่หรือตัวอ้วนก็ได้นะครับ และเนื้อไม่ช้ำ แม่ค้าหลายคนนะครับ เริ่มเก็บของหลายคนก็คือ คำวิเศษที่บอกปริมาณนะครับ ฉันรีบเดินไปซื้อผักที่ร้านใกล้ๆกันนะครับนะใกล้ๆกันก็คือบอกสถานที่นะ คนขายเป็นคน สวยนะครับ ก็คือไปซื้อผักเนี่ยร้านใกล้ๆกับร้านที่ซื้อไก่ใช่ไหม คนขาย ร้านนี้เป็นคนทำไมสวย อาจจะเป็นคนสวยคนหล่ออะไรก็ได้นะเรียน และยังมีมารยาทเรียบร้อยอีกด้วยนะครับ พอซื้อของได้ครบแล้ว ฉันเดินมาที่จักรยาน เสียงฟ้าร้องดังมาแต่ไกล ฉันเงยหน้าดูท้องฟ้า เห็นเมฆสีอะไรดีลูก เมฆต้องสีอะไร สีดำนะ เต็มท้องฟ้าเพราะฝนใกล้ตกนะครับ ฉันรีบปั่นจักรยานด้วยความเร็วจนรู้สึกทำไม เราปั่นจักรยานเร็วต้องรู้สึกอะไรลูก รู้สึก รู้สึกร้อนไปหมดก็ได้นะ รู้สึกร้อนไปหมด พอผ่านวัด พอผ่านอะไร พอผ่านวัด ฉันก็ยิ่งเร่งฝีเท้าขึ้นไปอีก กลับถึงบ้านฝนก็เทลงมาพอดี เห็นแม่ยืนรอฉันอยู่หน้าบ้านนะครับ นักเรียนสามารถที่จะตอบได้นอกเหนือจากที่ครูเฉลยนะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองตอบถูกต้องนะ แต่ไม่มั่นใจให้เรียนเนี่ยแสดงความคิดเห็นมาที่ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวครูจะได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เรียนตอบนั้นถูกหรือผิดนะครับ
สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับ Teacher Arm ได้ใหม่ในโอกาสหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ